กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ช่อง Super Kim Channel นะครับ วันนี้ก็กลับมาเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ เกมเอ่อ Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม นะ ซึ่งตอนนี้ก็มาเล่นในหมวดเนื้อเรื่องน่าจะ part ที่สี่แล้วนะครับ ก็ต่อไปก็น่าจะเป็นทีม เอเรีย นะครับ โอเคจะเป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวสิเออนะครับปุ่มมันแค่ครางนิดหนึ่งครับ มาซึ่งผมเอาไปเล่นล่วงหน้ามาแล้วนะครับ ก็บอกท่านผู้ชมไปแล้วเนาะแต่ผมก็จะมาตามเก็บเนื้อเรื่องให้นะครับ
チームの設定をしよう。
พอดีเออพอดีผมต้องการร่างอวตาร <laughs> โอ้ผมอยากได้มาก แล้วก็ สู้กับใคร มันชนะยากขึ้นนะก็เลยเออสักหน่อยว่าหาคนเก่งๆเข้าทีมอะไรอย่างเงี้ยนะ
試合開始だ。
โอเค เกมนะมันได้เริ่มกันไปตั้งนานแล้ว
さあ、緊張のキックオフです。
โอเคครับโดยเราเป็นฝ่ายเปิดนะครับ
勝利の女神はどちらに微笑むのでしょうか。
โอเค
実況は
จ่ายให้ตัวอะไรก็ไม่รู้
角間啓太でお送りします。
อ่า ทีมนี้มันอะไรนะจำชื่อผมไม่รู้จักสักคนเลยนะครับ มันเป็น เอ่อเขาเรียกว่าภาค The Movie นะครับ
さあ、凍りつけ。
ซึ่งแต่ละคนนี้ผมซื้อมาปุ๊บผมก็เล่นเลยนะ
両者とも一歩も譲らない。
เพราะไม่อยากเอาไอเอเอเซลกับเบิร์นมาเล่น แล้วดูขัดถุงขัดตาไปนะ โอเคชาร์จ ชาร์จเลยนะครับ
両者とも一歩も譲らない。
自分の力を信じろ。
ชาร์จเลยนะครับตรงนี้ ยังไง โอเคเรื่องสามก็พอแล้ว อืมคราวนี้มัน W plus อื้อหือ
強烈な必殺シュート。
ท่านี้เสียงลูกพร้อมเสียงนี้อย่างแรงเลยครับ เบิร์นทู
ゴール。先制点が決まった。
この程度か。
เข้าไปแล้วนะครับ พร้อมเยอะเย้ยฝ่ายตรงข้ามด้วย
カオスのキックオフで試合再開です。
โอเคครับ มา เบิร์นแอนกาเซล ยังไงตัดได้นะครับ ชาร์จ ไปเลย
氷吹く。
ลองดูนะครับ จะแรงหรือไม่
両者とも調子が良さそうです。
ไกลอยู่นะ โอ้โห โอ้โหท่านี้ อืมอย่างเท่
なんというシュートだ。
ไม่รู้จักชื่อท่าด้วย เบิร์น อุ้ย แรงมาก นี่มันท่าเวลสามจริงเหรอ ท่าเวลสามนะครับ แล้วก็เป็น ยิงในไม่ใช่ระยะใกล้ๆนะครับ เรายิงระยะไกลนะครับ
カオスのキックオフで試合再開です。
มันรู้สึกว่าแรงมากเลย
さあ追いつけるか。
โอเค ยังไง เดสเพีย
任せろ。
แต่ท่านี้ผมรู้จักหืม
行くぜ。ここは鮮やかに突破した。
อืม โอเค ยังไง เจอท่าที่ผม มีลูกชาร์จมา
アトランティス
แอตแลนติกวอล
まさに鉄壁のディフェンスです。
สวยครับ โอ้โหโดนตัดอีกแล้วโดนเจ้าตัวเล็ก
行くぜ。
ตัวเล็กไป
行くぞ。
โอ้โหยังอืดเลย เป็นกองหลังไม่ใช่เลยเออโดนผลัก
今日は実にいい試合ですね。
มา ชา ร์จ เอาสักที ยิง เดสเปีย
なんというシュートだ。
ยังไง เบอร์นาโช ยังโช แรงขนาดนี้เชียวทำไมท่ามันแรงจัง
決まった放した。
แต่แรงมากนะ โอ้โห
カオスのキックオフで試合再開です。
สุดๆนะทีมนี้ ยังไงชาร์จ ชาร์จนานเลยนะ
見せてあげよう。
นี่มัน เยอะลิสา เออ
凄まじい威力だ。
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละท่าครับคนละท่าพูดผิดพูดผิด เกมมันโคตรดอนสักอย่างนั่นแหละชื่อไทยนะ
無限だ。
ชื่อไทยนานนานจ้าเลยนะของช่องเก้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เจอหันนานๆทันใจ
キーパーナイスセーブだ。
ชื่อท่านี้ก็บอกนะบอกนะอายุเท่าไหร่เนี่ย
止められるか。
แก่ไปแล้ว อันนี้
スパイラルトロー。
ไฟเดอร์เทิร์นโร แย่งบอลมาได้นะครับ
ここは止めた。一気に食らえ。
อือหือ มาท่านะ มันอะไรนะ
メテ
เมเทโอสไตล์
これは止められない。
行くぞ。
ยังไง อุ้ย กดไม่ทันเฟรูน
で
おキーパーナイスセーブだ。
เคยรับไว้ ตัวเล็กรับไว้ได้ฮะ
つまんないわ。
ชาร์จ จัดจ่อเลยนะนะ
燃えてきた。
หลุดมาขนาดนี้แล้ว
今だ。
เอาไปกิน เดสเปีย ท่านี้มันแรง
なんというシュートだ。
ยังไง บูนาโช ยิงทู
決まった。
ท่านี้มันแรงจริงนะ ไม่มีใครกันได้จริง
愚かだね。
เฮ้ยขนาดไม่ได้เอาไป
カオスのキックオフで試合再開です。
ขนาดไม่ได้เอาไปเขาเรียกว่าเอาไปฝึกนะครับท่านผู้ชมคิดเอา
さあ追いつけるか。
行くぞ。
นะครับ
行くぞ。
สไลด์
これはファウルを
เข้าหลังยังไม่ได้
いけるぞ。
取られました。いい位置からのフリーキックです。
行くぞ。
ยังไงโอเครับไปได้
行くぜ。
เฮ้ย
えい。
สวยเทนมะเทนมะตัดสวยมากครับ
一方的な試合になってきま
遅いわ。
ยังไง
した。
フラーゼンステ
ไลน์ ติว
まさに鉄壁のディフェンス。
ยังไง
行くぞ。
ถ้าจำได้ตอนนี้ไอเอสโฟดีน่าจะมาช่วยนะ
行くぞ。行かせない。
ต้องเจอนี่เวลซาวแล้ว
ディープミスト。
มนหมอกบังตาเจ้าบอลหายไป เฮ้ย พูดอะไรของกูเนี่ย
ここは止めた。
ทำไมพูดเป็นปรัชญานะ ยังไง ปรัชญาปรัช
わしに任せるぜよ。
เล่นตัวเองซะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มา
寝て
เมสไตล์ นอน
ここは鮮やかに突破した。
พื้นเลยนะ ยังไง
こっちの番だぜ。
เจอพี่รถถังฝั่งทน
さあ前半終了目前。
มาชาร์จ อีกทีนึง ขออีกที
任せ。
โอ้โหโดนไล่หลังมาแล้ว อือ ปืนใหญ่อเมริกัน โอ้
なんというシュートだ。
ตาย ตายแน่ ไม่รอด ถ้าแรงจัด
ゴール。
โอ้โห
これは圧倒的だ。
ผมนี่ยังยอมเลยนะ
決まったぜ。
เจอท่าอย่างนี้เข้าไปนะ แรงแรงนะ
カオスのキックオフで試合再開です。
ใช่
さあ追いつけるか。
ยังไง สไลด์อะมา อีกทีนึง เต็ดโอ้โห อยากขาดมากนะ ถ้าถ้าผมไม่เอาไปฟาร์มก่อนนี่แบบ น่าจะเจอแต่เตียงตึงอย่างเงี้ย เพราะไม่อยากเอาเฮรามะเทนมะซึนางิ อะไรอย่างนี้เล่นเยอะเลย ไปเก็บไป หกศูนย์แล้ว
これは戦闘だ。
จะเดสเปียเท่าไหร่เดสเปียแล้วก็ปืนใหญ่ฮะกองหน้าเราทำทำแต้มดีมากนะ
カオスのキックオフで試合再開です。
มาครับยังไง ยังไงจะยิงไหมมุมเดิมเลยนะ จะออกนะ เฮ้ย
見せてあげよう。
มาแล้วว่า เฮ้ยอาจจะไม่อยู่นะเกม เลอะลึกศาสตร์
強烈な必殺シュート。
ยังไงไอ้หนุ่ม
いくぞ。
อีกคุโกอะไรสักอย่าง
無限だ。
เซ็กซี่ มันตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก เฮ้ยโอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวรับบอลแรงขนาดนี้ไม่ไหวหรอกหนูเอ้ย
格の違いさ。
ชิซุเกะป่ะจำ
さあキックオフで試合再開です。
มา
さあどう攻めんのか。
มาต่อเลย ยังไงเฮ้ยมีท่าแล้วนะ
さあロスタイムに入りました。
เอาเดสเปียไปอีกกินอีกทีแล้วกัน
愚かだね。
โอ้โห
止められないよ。
เสียดายมากครับ ต้องเจอนี่
する。
โอ้โห โอ้โห ตาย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 
ここは鮮やかに突破した。
แต่คนจริงๆเนี่ยตายไปตั้งแต่ถีบยันอกแล้ว
いてつくがい。
มา ชินโด อดีตกัปตันทีม มา ร่างอวตารโชว์ไว้ โอเค มาเอสโตร ฮาร์โมนี
凄まじい威力だ。
มา ก็เข้าเลยไม่อยู่จริงๆ
決まった。
ก็เจอร่างอวตารเข้าไปนะครับ
これが俺たちの力だ。
ไม่อยู่อยู่แล้ว แต่เทนมายังไม่ได้ยิงเลยนะ
カオスのキックオフで試合再開です。
เทนมายังไม่ยิงเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยว
ここで前半終了のホイッスル。
ร่างอวตารยิงให้ครบเลยโอ้โหหมดเวลาซะก่อนครับครึ่งแรกนี่พาไปเจ็ดหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม สุดจัด โอเคครับเรามาเริ่มครึ่งสองผมขอเปลี่ยนตัวนักกีฬาสักครู่นะครับ อ่าเอา อ่าเอาตัวนี้เข้าไปนะครับรู้สึกว่าคนนี้มีมิสซิแม็กด้วยนะแล้วก็มีร่างอวตารด้วยนะ เดี๋ยวไปเล่นบ่อยๆนะครับ จะได้ร่างอวตารสักทีนะ อ่า อะไรอีกอะ โอเค โอเคเซตนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับท่านผู้ชม มา ต่อกันเลยดีกว่า เปลี่ยนตัวนักกีฬาเรียบร้อยครับ
さあ後半戦
เรามาเริ่มในการ
始まりました。
เรามาเริ่มการแข่งขันในครึ่งที่สองนะครับ
このまま勝敗が決まってしまうのか。
โอเค กาเซล ยังไง กาเซลที่ขึ้นมาครับเห็นมาตัดบอล จ่ายให้กับอะไรวะ ไอ้พี่สมุไร
一方的な試合になってきました。
ตั้งใจ
かかった。
ไป เทน โฮโซอะไรสักอย่างเลยนะครับ
強烈な必殺シュート。
ชื่ออะไร โดนโควิคิว โอ้โหไม่อยู่
ゴール。
ไม่อยู่ครับท่านผู้ชม
決まったぜよ。カオスのキックオフで試合再開です。
เอาละ
さあ追いつけるか。
โอ้กาเซลเลี้ยงมานะครับ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
今だ。スパイラルショット。
ไปช็อต
凄まじい威力だ。
โอเค เวลสองแล้วกันนะ
行くぞ。
เวลเวลแรกนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
キーパーナイスセーブだ。
เกือบไปแล้ว
勝つのは俺たちだ。
เกือบไปแล้วนะครับ
行くぞ。で
キーパー止めた。
อืม
自分の力を信じろ。甘いな。
ยังไงชาร์จ
一方的な試合になってきました。
ชาร์จชาร์จมาแล้วนะครับ โอเค
まだ
ตายไปซะ จอจอเดสเปีย จอจอนะฮะ
凄まじい威力だ。
ไรมง เบอร์นาโตวีบู
キーパー止めた。
เฮ้ย
行くぞ
ยังไง
行くぞ。
โอเคต้องตัดให้ได้
アトランティス
แอ็กซ์แลนติสวอล
まさに鉄壁のディフェンス。
ตัดหายไปซะ ชินโด
ガゼル、ちんたらしてんじゃねえ。
อือฮึ
バーン、少し静かにした。
เห็นไหม โอเคใจให้กล้องหลัง
一方的な試合になってきました。
พี่บึก ใจเห็นไหม ชูมิยังไงชาร์จ มา ครึ่งสนามเนี่ยจะเข้าไหม
するぜ。牽制ランスロット。
แกนสล็อต ผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะเข้าไหม ลอส
強烈な必殺シュート。
เฮ้ย
アトミック。
อะตอมิกแฟร์
これは止められない。
โดนเตะกลับไปนะ ไม่กลับ เขาว่าผมไม่เลย
決まった。
ฮะ เข้าไปแล้วนะครับ
この程度か。
カオスのキックオフで試合再開です。
ฝั่งตรงข้ามกันไม่ได้นะ
みんな上がるぜよ。
โอเค ยังไง
一方的な試合になってきました。
จะได้เห็นเพนกวินชาร์จหรือไม่โอ้โห
行くぞ。
เสียดาย
で
เออ
いけるぞ。
สวย เห็นไหม
一気に攻める。
一方的な試合になってきました。
สวยตัดสวยมากมาโชว์ ดีสักที เอ้า อย่างนี้ก็จ่อๆเลยดิครับ มาเร็ว นกเพนกวินสีแดง
皇帝ペンギン。
นกเพนกวินสีแดงหนึ่ง เบอร์เนอร์โชว์ เรียบร้อย
キーパー止めた。
ไม่เข้า
行くぜよ。行くぜ。
อย่างเงี้ยเห็นไหมผมก็ไปฟาร์มมันยังยิงไม่เข้านะ
行くぞ。行くぜ。
で
เฮ้ย
見せてあげよう。
モーザン新作戦。
โอ้
なんというシュートだ。
จะไหวไหมนี่
いくぞ。
無限だ。
決まった。
ไม่อยู่นะฮะ
無様だね。
เจ้าทำดีที่สุดแล้ว
さあキックオフで試合再開です。
มาครับ เราได้เคลียร์บ้าง
さあどう攻めんのか。
อย่าหวังว่า โซลิงิชินโดชิอินเข้าแต่เทนมายังไม่ได้โชว์ท่าเลยนะ
つまんないわ。
แต่ไม่เป็นไร
今だ。
อี พี นี้เทนมาจะต้องพักผ่อน
やってやるぜよ。
อี พี นี้เทนมาต้องพักแล้วนะ
ヘラーゼン
ไปทั้งลุกทั้งรับ เดอะแบก
ここは止めた。
行くぞ。
เดอะแบกทีมเราเลยนะ
これはファウルを取られました。さあフリーキックで試合再開です。
行くぞ。
行くぞ。で
行くぞ。行くぞ。
ยังไง โอ้โห
アトランティス
โอ้
まさに鉄壁のディフェンス。
มา
さあ
ชาร์จ
後半終了目前、このまま終わってしまうのでしょうか。
โอ้ชินโดชาร์จนะครับ เวลสอง ลางอวตารอีกทีนึง จะเข้าไหม ต้องเข้าแล้วล่ะ มาเอสโตร สี่ฮาร์โมนิก
任せ。
凄まじい威力だ。
โอ้ ทรีทู หู กันอยู่รอบนี้กันอยู่เกิน
キーパーナイスセーブだ。
เอา เปิดกดอะไรแล้วเนี่ย
で
โอเค ชาร์จ
俺たちのサッカーをやる
ตายไปซะ
やってやるぜよ。
ให้ท่านี้แหละ
デン
โชว์โชว์
凄まじい威力だ。
เอาเข้าไปเลยนะ สิบต่อศูนย์นะครับ สกอร์นี้ถึงสิบกันได้นะ
決まったぜよ。
อี
カオスのキックオフで試合再開です。
มันมีความตึงเดี๋ยวผมจะไม่ฟาร์มแล้วนะ
さあ追いつけるか。
เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมแบบได้ดูแมตช์ตึงๆนะ เดี๋ยวไปหาตัวผู้เล่นครับ
いけるぞ。
ผมจะไปไล่ซื้อตัวผู้เล่น ที่ผมไม่ได้ปั้นนะ
さあロスタイムに入りました。
แล้วก็จะเอามาแข่งเก็บเนื้อเรื่องให้ท่านผู้ชมดูนะ มันจะได้ตึงๆหน่อย
ここは耐えろ。
เดี๋ยวขอ
行くぞ。
อืมต้องเจอนี่
行かせない。ディープミスト。
เดี๋ยวจะมิส มนหมอกลวง
まさに鉄壁のディフェンス。
<laughs> เยี่ยมไป เฟลุน ชาร์จ มา
ここで試合終了のホイッスル。
หมดเวลาก่อนนะครับ โอ้โหคลิปนี้แบบสนุกมากเลยนะครับ
見事な勝利です。両者ともに気力を振り絞った接戦。実況は
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคอมเมนต์ก็ได้เลยนะครับ
角間啓太でお送りしました。
ตามใจชอบเลย อยากให้ทำแบบพี่นานกว่านี้หน่อยอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลวขอลัวเลยล่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย